สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้ค่ะพี่พี่ขาเกดอยู่กับเจ้าตัว NISSAN ALMERA ตัวรุ่นท็อปตัวรุ่น วี แอล ค่ะ ตัวท็อปสเปคท็อปแล้วก็สีท็อปด้วย ในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่พี่ขาสำหรับตัว Eco Car คันนี้บอกเลยว่าจัดราคาโปรโมชั่นมาดีมากๆเลยนะคะ ตัวรุ่นนะคะลูกค้าได้เป็นตัว NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง รุ่น วี แอล มาในรุ่นสองของตัวปี สองพันสิบหก นะไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น จากราคาหน้าป้าย สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้คลิปนี้เหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว detail กันนี้กันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ body ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นตัวสีขาวมุกนะ สวยๆเลยบางๆเดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันค่ะ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกติค่ะพี่ค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะ ถ้าเป็นตัวรุ่น วี แอล นะคะ ไฟตัดหมอกจะได้เป็นตัวทรงดีไซน์วงกลมกันแบบนี้ค่ะ ในสองตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะคะ ทีมช่างของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะ โครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานนะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ในส่วนของตัวคานเนี่ยพวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบทั้งหมดเลย แผ่นเพจบุเพจนะคะ ไม่มีรองสีพ่นทับหัวน็อตทุกอย่างสวยค่ะพี่ค่ะและฝากระโปรงไม่มีการขายรอยเป็นอาร์คเดิมโรงงาน สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลย สติกเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะค่ะ ลูกค้าขาในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะพี่ๆหนูบอกเลยว่าคันนี้ร่องรอยการใช้งานน้อยมาก แล้วก็สีสวยมาพร้อมกับชุดแต่งที่แบบว่าลงตัวมากๆ และในส่วนของตัวล้อรุ่นนี้จะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆค่ะ ขี้เกลือไม่ขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวภายใน รุ่นนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีดำนะคะพี่ๆขาเบาะเนี่ยได้เป็นตัวเบาะเดิมจากโรงงานเป็นตัวเบาะผ้านะคะ ลายกราฟิกแบบนี้เลย โครงสร้างรถยนต์ก็เช่นเดียวกันลูกค้าด้านซ้ายด้านขวาไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานไม่มีการแบบตอกรอยเม็ดอาร์คใหม่ใดๆเลยนะ รับประกันเลยคันนี้ระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเครื่องเลขถังเลขไมล์นะคะ ในส่วนตัวภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนเป็นตัวโทนสีดำรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว แอร์แบ็กที่มีมาให้แบบคู่หน้าค่ะสำหรับตัวจอเครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวจอเครื่องเล่น Kenwood ค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลัง เป็นตัวจอทัชสกรีน สามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ ลูกค้าขาบลูทูธฟัง เอ็ม พี สาม ภายในตัวรถได้เลยเช่นเดียวกันเนาะ แอร์นะคะ ดีไซน์เป็นแอร์ระบบออโต้จอแสดงผลอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นเส้นตรงนะคะ ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวก แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้า และเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูราคาในส่วนของตัวราคาจากโปรโมชั่นวันนี้ก่อนพี่ๆ NISSAN ALMERA นะตัวรุ่นท็อปที่สุดเลยจากราคาหน้าป้าย สองห้าแปด เอาไปแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้โปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าขาเราไปต่อด้านหลังกันบ้างดีกว่า Almera เกดบอกเลยนะว่าห้องขับขี่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากๆเลย ยังไม่พอห้องเก็บสัมภาระก็กว้างเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆกว้างใหญ่อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างอยู่ครบนะคะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะคันนี้สปาแล้วเรียบร้อย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านหลังด้านท้ายนะคะ พวกซีลซอกรอยเป็นอาร์คหรือว่าในส่วนของตัวหัวน็อตฝาท้ายต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝาท้ายเดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าค่ะแล้วก็ชุดแต่งมีมาให้รอบคันทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนาะด้านหลังนะคะ ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังให้ด้วยนะ ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ถึง สามจุดสาม ตำแหน่งค่ะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟท้ายเดิมๆกันแบบนี้ค่ะ ไม่มีคราบน้ำขังหรือว่าแมลงตายใด ๆ เลยนะคะ ด้ามจับประตูลูกค้าค่ะสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ด้วยนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวรุ่นกุญแจ keyless เป็นตัวรุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งขวามือซีลซอกด้านข้างประตูนะคะ สติกเกอร์บอกลมยางไม่มีละอองสีพ่นทับ ด้านบนนะคะรอยเม็ดอาร์คยางขอบประตูก็เดิมๆเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ ซ้ายขวานะคะ เหมือนกันทั้งคู่เลยคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้านะคะ แบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจตัว NISSAN ALMERA ตัวรุ่น วี แอล วันนี้และอยากได้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่ๆขาจากราคาหน้าป้ายนะคะ สองห้าแปดเหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ